สวัสดีครับ พบกับเกษตรท่านหนึ่งชื่อคุณแม่อรพิน เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวแปลง เอ่อเป็นเกษตร เอ่อพันธุ์แขกดำเนาะคุณแม่เนาะพันธุ์ใช่แขกดำครับ
แขกดำ
อันนี้คือลูกค้าประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่ว่าด้านอีกด้านหลังผมก็ผมทำงานให้กับบริษัทเพิ่มพูนซัพพลายเออร์ซึ่งมีบริษัทแม่เป็นฟ้ารุ่น แต่นี่เราจะ ให้ดูถึงความสำเร็จที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว แล้วก็ปีหน้า เกษตรท่านนี้จะเปิดใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แต่จะใช้ตั้งแต่ ในระดับที่ทดลองใช้ก่อน คือว่าเป็น เป็นข้อดีของการทำงานนะครับ คือ ลักษณะของความเชื่อคือไม่ไม่ต้องเชื่อครั้งละเป็นร้อยตัน คือเชื่อครั้งละห้าสอบสิบสอบก็พอ แล้วทีเนี้ยเราก็จะบริหารความเชื่อ เพราะว่าความเชื่อคือความหวัง อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งแปลงคุณแม่ทำมันมากี่ปีแล้วครับ
ทำมา สิบปีแล้วมั้ง
สิบปีแล้ว
จ้ะ
แล้วแล้วมีปีไหนที่ที่ที่ได้มากกว่านี้มีไหม
มีแต่มีปีกายนี่ดีกว่านี้อีก
ดีกว่านี้อีกอ่าโอเค
ปีนี้
อ่า
ปีนี้ถือว่าไม่ดีเท่าปีกายปีกายนี่ตลอดแปลงเลย
ตลอดเลยเอ่อความหนาแน่นนี่ตลอดทั้งแปลงเลย
มีแต่อย่างนี้ตลอดแปลงเลยจ้ะ
อ่าแล้วราคาล่ะ
ราคาไม่ได้แต่ปีนี้มันไม่ไม่ค่อยดีแต่ราคาได้
แต่ราคาได้ อ่าเห็นไหมครับก็เดี๋ยวผมจะเดินดูให้เพื่อนดูสัก
จ้ะ
สักห้าสิบเมตรเดี๋ยวขออนุญาตใช้แปลงนี้เป็นแปลงแปลงคุยกับแม่โดยตรงเลยเนาะอันนี้ผมขออนุญาตเดินผ่านแปลงครับ ราคาราคาได้เยอะดันราคาไม่ดีนะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้ผมให้ดูนะครับอันนี้กองมันกองหนึ่งนี้ผมว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับมันเนี่ยเขาบอกว่าเกษตรเนี่ยเขาจะคำนวณเป็นต้นต้นหนึ่ง ถ้าได้สามถึงห้าโลก็จะ ก็จะได้สามถึงห้าตันต่อ ต่อไร่แต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็ก็จะสามารถสามารถ เพิ่มยอดตันได้มากกว่านั้นขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นอ่า ไอ้วิธีคิดหรือวิธีคำนวณมันคนละส่วนกับวิธีทำงานเพราะว่าบางครั้งฟ้าฝนไม่เป็นใจแล้วก็ แล้วก็หลายอุปทานอุปสงค์ที่จะทำให้ ให้ที่เราคิดหรือที่เราจะทำนั้นไม่ได้เป็นดั่งที่ใจต้องการเสมอไป แต่ว่าส่วนหนึ่ง ถ้าถ้ามองจากผมใน ในลักษณะของแบรนด์หรือในลักษณะของเคมีภัณฑ์ที่อยู่ที่ผมทำการตลาดให้ก็หมายความว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกษตรได้ห้าตันขึ้นมาสามตันขึ้นมาห้าตันขึ้นมาต่อไร่แล้วราคาแบบนี้นะครับราคามันแบบนี้ ก็ผมก็ถือว่า ก็จะลืมตาอ้าปาก มีเงินมีทองใช้แล้วก็ สามารถส่งลูกเรียนได้นะครับ ก็จริงๆแล้วอย่างเงี้ยเนื้อที่ก็ประมาณ เนื้อที่กี่ไร่แม่ เจ็ด แม่ก็อยู่ไกลแล้วประมาณห้าสิบกว่าไร่ได้ ก็นี่ก็ เพื่อให้รู้ว่าคุยอยู่กับผมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องนิดนึง นี่แหละครับเวลาที่ผมทำงานก็ จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยแล้วก็ ส่วนหนึ่งเป็นความทรงจำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น เป็นความสำเร็จของตัวผมเองแล้วก็เป็นความสำเร็จของ ของเจ้าของไร่ด้วยก็จะได้มีความภาคภูมิใจไปพร้อมๆกันไปปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับ